สวัสดีค่ะ พบกับร้านเทคคอมนะคะ ในวันที่ 23 พฤษภาคม 2568 นะคะ วันนี้เรามาดู mix ค่ะ เป็น mix ดิจิตอลกับพี่เอ็มกันเลยค่ะ
ตัวนี้นะครับจะเป็น mix ดิจิตอล Sound King DX 20มาลองฟังเสียงดูครับผม ตัวนี้สัมผัสหน้าจอได้นะครับ ใช้สัมผัสหน้าจอได้ ทุกอย่างครับ ครับผม
ค่ะราคานะคะของ mix ตัวนี้นะคะอยู่ที่ราคา 24,500 บาทนะคะ พี่ๆที่สนใจสามารถเข้ามาชมได้เลยนะคะอ่ะตัวต่อมานะคะ เป็นตู้ของแบรนด์ร้านเราเองนะคะ เป็น
BV
BV 18 นะคะนี่ดอกที่ใส่อยู่ข้างในนะคะ
BV 18
จะเป็นดอกฟรีนะคะนี่แบรนด์ฟรีนะคะ
1,200 วัตต์ แม่เหล็ก2ก้อน
ดังดีสุดยอด
ราคาเท่าไหร่ครับ
นะคะ ราคานะคะ พร้อมใช้งานอยู่ที่ใบละ 500 บาทนะคะพี่ๆคะถ้าเป็นแค่ตัวดอกนะคะ อันนี้จะเป็นแม่เหล็ก 2 ก้อน
5,000 หรือ 500นะ
5,000
5,000
แล้วหนูพูดผิดเหรอ
ใช่500
5,000 นะคะ 5,000 นะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ส่วนตัวดอกนะคะ ดอกนี้นะคะ เป็นแม่เหล็ก2ก้อนนะคะโค
1,200 วัตต์นะ โครงหล่อ
รงหล่อนะคะ
มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆ
โครงหล่อนะคะแม่เหล็ก2ก้อนหนาๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่
ราคาเท่าไหร่
2,700 บาท ราคานี้ยังไม่รวมส่งนะคะ พี่ๆค่ะถ้าเกิดว่าพี่คนไหนสนใจเฉพาะดอกก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย หรือว่าสนใจแต่ตู้เปล่าอันนี้ราคาหลังไมค์นะคะ ถ้าเกิดว่าพร้อมใช้อยู่ที่ใบละ 500 บาท ร้านอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ พี่ๆที่สนใจสามารถเข้ามาชมได้อ่ะต่อมานะคะ เรามาดูที่ mix นะคะนี่ mix ธรรมดา นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น mix ธรรมดานะคะ เป็นตัว 04 นะคะ ราคาอยู่ที่ 3,200 นะคะ แล้วก็ตัวต่อมานะคะ จะเป็นpower mixer นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,350 บาทนะคะ มีหลากหลายรุ่นหลายแบรนด์เลยนะคะ จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะคะ มันจะมี 04 04P นะคะ 0 06 06P นะคะ แล้วก็ 08 08P นะคะสำหรับตัว mix ธรรมดา ราคาก็จะแตกต่างกันขึ้นไปนะคะ แล้วแต่รุ่นนะคะ ส่วน power mixer ก็เหมือนกันค่ะ จะมี 04 06 08 นะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ช่องนะคะ ช่องไมค์ลายตัวนี้นะคะ มันก็จะต่างกันนะคะ ราคาก็จะต่างกันเช่นเดียวกันนะคะ พี่ๆค่ะ ตัวต่อมานะคะ เข้าใหม่เลยจะเป็น คอร์ส DBX นะคะ 234 กับ 234 XL ตัวนี้สินค้าเข้าใหม่นะคะ พี่ๆค่ะ นี่สินค้ามือหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคายังไม่รวมส่งอยู่ที่ 1,600 บาทนะคะนี่ชมหน้าน้องนะคะ เข้าใหม่นะคะ สินค้าเข้าใหม่นะคะ นี่สวยๆเลย พี่ๆที่สนใจสามารถเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ราคาที่แจ้งยังไม่รวมส่งนะคะ พี่ๆค่ะนี่ราคาคุยได้ต่อรองได้ ตัวต่อมานะคะ จะเป็น EQ นะคะ 231 แบรนด์ DBX เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูเลยแกะกล่องให้ดูเลยนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะ นี่ DBX นะคะ มือหนึ่ง แกะกล่องสวยๆเลย พร้อมใช้งานนะคะ พี่ๆค่ะ ตัวต่อมานะคะ จะเป็น ไม้แล้วกันดูไม้แล้วกันนะคะ ไม้ตัวนี้นะคะเป็น ไมโครเทคนี่ตอง3ตอง 3D ตัวนี้นะคะเรามีกล่อง rack ใส่ไม้ให้ด้วยนะคะนี่สวยๆเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,900 บาท ราคาเบาๆนะคะ เสียงนุ่มฟังสบายนะคะพี่ๆคะ พี่ๆที่สนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้เลย พี่ๆอยากดูอะไรอีกเนาะน้องเดินวนดูก่อน <laughs> อ่ะ ต่อมาเรามาดูที่ดอกละกันนะคะนี่ดอกมือสอง สวยๆนะคะ ดอกตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์ PR มือสองนะคะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวให้ดู สวยๆเลยนะคะ เรามีอยู่ด้วยกันตอนนี้เหลือแค่4ดอกนะคะนี่4ดอก ราคานะคะอยู่ที่ดอกละ 1,200 บาทนะคะ พี่ๆสามารถเข้ามา ชมเข้ามาดูที่ร้านได้เลยนะคะ ถ้าเป็นดอก 15 เราก็มีเยอะเลยค่ะพี่ๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอกของ นิคาชินะคะ ตัวนี้ราคาเบาๆสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ดอกละ 600 บาท ถ้าพี่ซื้อคู่นะคะ จะเหลือคู่ละ 1,000 บาทนะคะ พี่ๆแนะนำให้เอาคู่ดีกว่าคุ้มกว่านะคะ ตัวนี้นะคะเรามีอยู่ด้วยกัน4ดอกเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าพี่เหมาหมดก็ไปเลยนะคะ 2,000 บาท ถ้าเกิดว่าพี่ๆที่อยากได้แค่ดอกเดียวมันก็จะเป็นดอกละ 600 บาทนะคะ ตัวต่อมานะคะ อันนี้ยังอยู่ ดอก PCM นะคะแบรนด์ P Audio นะคะ อันนี้ดอกละ 900 บาทจับคู่ให้ เป็นเดียวกันไหมเดี๋ยวนะ เดียวกันนะคะนี่คู่นี้ ถ้า2ดอกนะคะ มัน 1,800 เนาะลดลงให้อีกนะคะเอาสัก1,700ละกันนะคะพี่ก็สามารถเข้ามาชมได้เลยนะดอกยังสวยอยู่เลยนะพี่ๆค่ะถ้าจะ เอาก็มานะคะมีอยู่ด้วยกันมีเพิ่มอีกนะคะตรงนี้มีทั้งหมด4ดอกนี่มารับได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีดอกนะคะที่เป็นดอกของ แบรนด์ P Audio เช่นเดียวกันอันนี้เป็นดอกมือสองนะคะ แม่เหล็ก1ก้อน หนาๆเลยนะคะเป็น Challenger อันเนี้ยพี่ๆขอเป็นขายคู่นะคะตัวนี้ขายคู่ราคาคุยกันหลังไมค์ละกันต่อรองกันได้นะจ๊ะ ตัวนี้ละกันนะคะแบรนด์ P Audio เช่นเดียวกันนะคะอันนี้จะเป็นแม่เหล็ก2ก้อน แม่เหล็ก2ก้อนนะคะตัวนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ดอกนะคะ4ดอกนี้นะคะเหมาไปเลยนะคะ 10,000 บาทนะคะเหมาไปเลยนะคะ 10,000 บาทนะคะตัวนี้ก็เช่นกันนะคะพี่ๆขาขายคู่นะคะไม่ขายเดี่ยวนะคะเพราะว่าเดี๋ยวทิ้งน้องไว้โดดเดี่ยวเดียวดายไม่ได้นะคะ พี่ๆที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมเข้ามาดูที่ร้านได้เลยนะคะสำหรับสินค้าของน้องวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้พี่ๆที่สนใจอยากดูสินค้าตัวไหนคอมเมนต์เข้ามานะคะเดี๋ยวน้องจะพาไปดูไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าเกิดสนใจนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ 093-209-3195 นะคะร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะเส้นแมคโครนะคะห้างแมคโครมหาสารคามนะคะ ตรงมานะคะผ่านแมคโครมานะคะก็ไกลนิดนึงนะคะก็จะเจอร้านเราอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงข้ามกับโรงน้ำแข็งมหาสารคามนะคะ จัดส่งจริงนะคะพี่ๆค่ะสนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยไปแล้วค่ะบ๊ายบาย